ประกันสังคมมาตรา 40 ใครสมัครได้บ้าง จ่ายเท่าไหร่ทำแล้วได้สิทธิ์อะไรบ้างนะครับ ล่าสุดครับมีคนมาถามผมในคำถามนี้มากมายครับเกี่ยวกับ การสมัครประกันสังคมมาตรา 40 นะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าใครสมัครได้บ้างแล้วต้องจ่ายเท่าไหร่แล้วทำได้สิทธิ์อะไรครับคลิปนี้จะตอบคุณอย่างละเอียดและอธิบายให้คุณเข้าใจยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพอย่างแน่นอนครับโอเคนะครับ เรามาดูกันครับว่ามาตรา 40 เนี่ย คืออะไรนะครับผมบอกตอนนี้ก่อนเลยว่ามาตรา 40 คือประกันสังคมครับประกันสังคมเนี่ยจะมี 3 อันนะครับก็คือมีม33ม39นะครับยอดฮิตอันนี้ยอดฮิตนะแล้วก็40นะครับม33นี่คือคนที่ทำงานอยู่นะครับส่วนม39คือคนที่ออกจากงานแล้วก็จะเป็นม39ส่วนม40คือมี2ประเภทคือคนที่ขาดม39ขาดนะครับว่าเป็นม40แล้วก็อีกประเภทหนึ่งครับ ก็เป็นประเภทที่ว่าไม่เคยมีประกันสังคมเลยมาแล้วก็มาสมัครคือทำอาชีพอิสระนะครับผมนะทำงานฟรีแลนซ์ทำหาบเร่ขายของนะทุกที่ได้หมดเลยนะครับ วินมอเตอร์ไซค์นะครับแท็กซี่นะได้หมดครับอันนี้ก็คือม40ครับทีนี้ครับใครสมัครได้บ้างเรามาดูกันครับ ต้องขอบคุณนะข้อมูลจากทางกระปุก .com แล้วก็ทางกระทรวงแรงงานคนทำโครงการคนทำประกันนี้ด้วยนะฮะ เป็นประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะครับโอเคครับประกันสังคมมาตราใดใครสมัครได้บ้างครับผู้ที่สมัครประกันสังคมต้องมีคุณสมบัติดังนี้ครับข้อที่1คือเป็นสัญชาติไทยนะครับ ข้อที่2คือเป็นชนกลุ่มน้อยซึ่งอพยพเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยโดยมีมติครม.ผ่อนผันให้อาศัยอยู่ในประเทศไทยได้เป็นการชั่วคราวเป็นกรณีพิเศษที่มีบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยโดยเลขบัตรประจำตัวหลักเลข บัตรประจำตัวหลักแรกเป็นเลข6หรือ7นะครับ ต่อไป3เป็นบุคคลซึ่งไม่มีสัญชาติไทยที่ได้รับการผ่อนผันให้อาศัยอยู่ในประเทศไทยได้เป็นชั่วคราวเพื่อรอการส่งกลับที่มีบัตรประจำตัวซึ่งไม่มีสัญชาติไทยโดยเลขประจำตัวหลักแรกเป็น0ทั้งนี้นะครับ ไม่รวมถึงกรณีที่บัตรประจำตัวซึ่งไม่มีสัญชาติไทยยกเว้นผู้ที่มีประจำตัวหลักแรกหลัก2เป็นเลข0นะครับ แล้วก็4ครับอายุ ไม่ต่ำกว่า15ปีบริบูรณ์และไม่เกิน65ปี บริบูรณ์นะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่24มิถุนายน64ครับก็คือ อยู่ในช่วง 15-65 ปีนะครับ น้อยกว่านี้ไม่ได้นะครับน้อยกว่านี้ไม่ได้แล้วก็มากกว่านี้ไม่ได้ครับ ต่อไปครับ5คือต้องเป็นบุคคลที่ไม่ได้เป็นลูกจ้างในบริษัทเอกชนตามประกันสังคมมาตรา33และไม่เคยสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา39บุคคลที่เคยทำงานอยู่ในบริษัทเอกชนในมาตรา33มาก่อนแล้วลาออกแต่ต้องการรักษาสิทธิประกันสังคมไว้นะครับอันนี้คือมาตรา39นะ โอเค ก็คือต้องไม่เป็น33หรือ39แต่ถ้าคุณขาด39แล้วคุณจะมาต่อ40ได้ครับ 6ไม่เป็นสมาชิกกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการต่างๆหรือไม่เป็นสมาชิกกองทุนของรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานอื่นนะของรัฐที่มีลักษณะเดียวกับกองทุนบำเหน็จบำนาญของราชการนะครับ7ครับผู้ถือบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยขึ้นต้นด้วยเลข067ยกเว้นขึ้นต้นด้วย00นะครับอันนี้ก็ได้หมด แล้วก็8หากเป็นผู้พิการให้ระบุลักษณะหรืออาการของ ผู้พิการโดยละเอียดครับยกเว้นผู้พิการทางสติปัญญาและผู้พิการที่ไม่อาจรับรู้สิทธิที่พึงจะได้รับจากการเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา40ไม่สามารถสมัครและขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา40ได้นะครับ โอเคนะฮะอันนี้ก็คือ8ข้อนะครับผม ที่ถ้าใครมีตามนี้ครับคุณสมัครได้แน่นอนต่อไปครับว่าจ่ายเท่าไหร่บ้างนะครับมันจะมีเรทเนี่ยอยู่3เรทเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องจ่ายเท่าไหร่แล้วได้ประโยชน์อะไรนะครับพร้อมกันเลยนะว่าจ่ายเท่าไหร่แล้วทำแล้วเนี่ย แต่ละครั้งแต่ละ หมวดแต่ละโซนนะฮะที่จ่ายเท่าไหร่ ระดับที่จ่ายเท่าไหร่นะครับระดับนี้จ่ายเท่าไหร่ได้อะไรบ้างเดี๋ยวจะตอบไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคครับสิทธิประโยชน์ครับของการจ่ายเงินสมทบนะฮะอันแรกครับจ่ายเงินสมทบ อันแรกคือ70 บาทนะครับ รัฐจ่ายสมทบ30 บาทรวมเป็นจ่ายสมทบ100 บาทซึ่งรับสิทธิ์แต่เราจ่าย70 บาทนะครับ ซึ่งรับสิทธิ์ประโยชน์พื้นฐานคุ้มครอง3กรณีครับคือเงินทดแทนการขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วยนะเงินทดแทนการขาดรายได้เมื่อทุพพลภาพ และเงินค่าทำศพกรณีเสียชีวิตนะครับ อันแรกครับก็คือสิทธิประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยก็คือ1ก็คือกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลผู้ป่วยในได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้300 บาทต่อวัน ไม่เกิน30 วันต่อปีปฏิทินนะ ต่อไปครับไม่ได้นอนโรงพยาบาลผู้ป่วยนอกนะแต่มีใบรับรองแพทย์สั่งให้หยุดงานตั้งแต่3วันขึ้นไปจะได้รับเงินทดแทนวันละ200 บาทไม่เกิน30 วันต่อปีปฏิทิน กรณีผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอกทั้ง2ข้อข้างต้นครับสามารถใช้สิทธิ์ร่วมกันได้ไม่เกิน30 วันต่อปีปฏิทินนะครับ กรณีไม่ได้นอนโรงพยาบาลผู้ป่วยนอกและมีใบรับรองแพทย์ให้หยุดพักไม่เกิน2วันจะได้เงินทดแทนครั้งละ50 บาทไม่เกิน3ครั้งต่อปีนะครับ ต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้ว3ใน4เดือนก่อนประสบเหตุอันตรายถึงเจ็บป่วยจึงได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้นะครับต้องจ่ายเงิน ก็คือต้องอยู่กันต่อเนื่อง 3-4 เดือนครับ2คือเงินทดแทนการขาดรายได้เมื่อทุพพลภาพได้รับทดแทน500ถึง 1,000 บาทต่อเดือนนะเป็นเวลานาน15 ปีโดยมีเงื่อนไขคือจ่ายเงินสมทบครบ6เดือนภายใน10เดือนก่อนเป็นผู้ทุพพลภาพจะได้รับเงินทดแทน500 บาทต่อเดือนจ่ายเงินสมทบครบ12เดือนภายใน20เดือนก่อนเป็นบุคคลภาพจะได้รับเงินทดแทนนะฮะ650 บาทต่อเดือนนะครับคือหลักการตรงนี้ครับคุณดูเลยครับว่าคุณมีโอกาสจะเป็นอะไรนะครับผมอันนี้ก็คือการคุ้มครองนะ จ่ายเงินสมทบครบ24เดือนภายใน40เดือนก่อนเป็นผู้พลภาพจะได้รับ800ต่อเดือนจ่ายเงินสมทบครบ36เดือนภายใน60เดือนก่อนเป็นทุพพลภาพ ได้รับทดแทน 1,000 นะครับผมคือตรงนี้เนี่ยก่อนเป็นทุพพลภาพเนี่ยเขาจะให้600ถึง1 500ถึง 1,000 นะครับ ก็แล้วแต่เดือนที่คุณจ่ายเงินสมทบนะถ้าจ่าย6เดือนก็ได้500จ่าย12เดือนก็ได้650นะครับ650ตรงนี้ แบบนึงนะ500 650 800 1,000คือถ้าคุณจ่าย6เดือนได้500นะครับ12เดือนได้650 24เดือนได้800จ่าย32 36เดือนได้ 1,000 นะครับต่อเดือนนะโอเค นี่ก็คือต่อไปก็3ครับกรณีเสียชีวิตระหว่างทุพพลภาพได้รับเงินค่าทำศพจำนวน 25,000 บาทเมื่อจ่ายเงินสมทบมาครบ6เดือนภายใน12เดือนก็คือ6เดือนภายในปีนึงเนี่ยคุณต้องจ่าย6เดือนครับก่อนเสียเดือนที่เสียชีวิตยกเว้นกรณีเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้ว1เดือนภายใน6เดือนก่อนเดือนที่เสียชีวิตและได้เพิ่มเงินสงเคราะห์อีก 8,000 เมื่อจ่ายเงินสมทบครบ60เดือนนะครับ60เดือนก็ประมาณ5ปีนะ2 4 2 5 60หมายเหตุปรับเพิ่มค่าทำศพของผู้ประกันตนทางเลือกที่1ครับและทางเลือกที่2จาก 20,000 เป็น 25,000 บาทและเพิ่มเงินสงเคราะห์จากเดิม 3,000 เป็น 8,000 บาทมีผลตั้งแต่10 กุมภาพันธ์ 64นะครับโอเค อันนี้ก็คือสิทธิประโยชน์แบบสรุปนะครับ ก็คือสิทธิประโยชน์ของมาตรา40เนี่ยทางเลือกที่1คือจ่ายเงิน70 บาทต่อเดือนครับรัฐสมทบ30 บาทต่อเดือนก็คือ เรื่องเจ็บป่วยช่วยเรื่องเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิต เจ็บป่วยก็ผู้ป่วยในได้ค่าชดเชย300 บาทผู้ป่วยนอกกรณีแพทย์หยุด3วันขึ้นไปได้รับค่าชดเชย200ครับ แล้วก็ผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกรวมกันไม่เกิน30วันต่อปีนะครับแล้วก็กรณีแพทย์ให้หยุดไม่เกิน2วันมีใบรับรองได้ค่าชดเชยครั้งละ50บาทไม่เกิน3ครั้งต่อปีทุพพลภาพรับเงินทดแทน500ถึง 1,000 บาทต่อเดือนเป็นเวลา15ปีจำนวนเงินที่ได้รับเงินขึ้นอยู่กับ ระยะเวลาการจ่ายสมทบนะครับผมเมื่อกี้ผมเล่าไปแล้วผู้จัดการแล้วก็เสียชีวิตผู้จัดการศพได้รับค่าทำศพ 25,000 บาทเงินสงเคราะห์ 8,000 บาทกรณีจ่ายค่าสมทบมาแล้ว60เดือนนะครับก็เหลือประมาณ5ปีนั่นเองก่อนเสียชีวิตนะครับ ต่อไปครับทางเลือกที่2ครับคือจ่ายเงินสมทบ100บาท แล้วก็รัฐสมทบเนี่ย50บาทรวมเป็นเงินสมทบ150บาทได้รับสิทธิประโยชน์คุ้มครอง4กรณีครับก็คือเงินทดแทนการขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วยเงินทดแทนการขาดรายได้เมื่อทุพพลภาพเงินค่าทำศพและเงิน บำเหน็จชราภาพด้วยนะครับตรงนี้จะมีบำเหน็จชราภาพเพิ่มมาอีกครับ สิทธิประโยชน์ที่ได้รับครับ1คือเงินทดแทนการขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วย ขาดรายได้เมื่อทุพพลภาพและค่าทำศพนะครับจะได้รับเช่นเดียวกับผู้ประกันตนมาตรา40ทางเลือกที่1เลยนะครับได้เหมือนกันนะเหมือนเลือกที่1แต่จะมีเพิ่มตรงนี้คือเงินบำนาญเงินบำเหน็จครับขออภัยเงินบำเหน็จชราภาพจะได้รับเมื่ออายุครบ60ปีบริบูรณ์และลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนโดยต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า180เดือน180เดือนก็ ก็หลายก็ประมาณหลายปีนะครับ55 ปี 60 15 ปีนะครับผม180 เดือนซึ่งเงินบำเหน็จจะคำนวณจากเงินที่รัฐบาลอุดหนุนเดือนละ50 บาทนำมาคูณด้วยระยะเวลาที่ประกันตนส่งเงินสมทบชราภาพบวกด้วยเงินผลกำไรที่สำนักงานประกันสังคมนำส่วนนี้ไปลงทุนครับ50 บาทตรงนี้ก็คือเอาเขาจะหัก 50% ของเงินที่คุณจ่ายไปนะครับสมมติคุณจ่าย100นึงเขาหัก 50% มาเป็นบำเหน็จให้คุณนะครับดังนี้เนี่ยผู้ประกันตนสามารถจ่ายเงินสมทบเพิ่มเติมในรูปแบบการออมเงินไม่เกินเดือนละ 1,000 บาทได้อาจจะออมเงินเพิ่มก็ได้หากผู้ประกันเสียชีวิตก่อนอายุครบ60 ปีบริบูรณ์ให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพแก่สามีภรรยาบิดามารดาหรือบุตรของผู้ประกันตนหรือบุคคลที่ผู้ประกันตนทำหนังสือระบุไว้ว่าให้มีสิทธิ์รับบำเหน็จชราภาพในจำนวนเท่าๆกันนะครับ อันนี้ก็คือ ของทางเลือกที่2ครับคือ100 บาทนะสรุปง่ายๆก็คือเจ็บป่วยเนี่ยได้ค่าชดเชย300ผู้ป่วยนอก เหมือนกันเลยครับเหมือนกับของอันแรกเลยนะครับ โอเคแล้วก็ทุพพลภาพเนี่ย500ถึง 1,000 เป็นเวลา15 ปีก็เหมือนกันอันนี้เหมือนกัน เสียชีวิตก็เหมือนกันครับ 25,000 บาท 8,000 บาทเหมือนกันนะเหมือนกับอันแรกแต่จะมีเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ครับอันนี้คือจ่ายถ้าคุณจ่ายจาก70เป็น100เพิ่มมาอีก30 บาทคุณจะได้ชราภาพได้รับเงินบำเหน็จ50 บาทนะครับคูณระยะเวลาที่จ่ายเงินสมทบพร้อมผลตอบแทนคืนทั้งหมดครับแล้วก็สามารถออมเงินเพิ่มได้อีกไม่เกิน 1,000 บาทต่อเดือนอันนี้แล้วแต่คุณนะครับ ต่อไปครับทางเลือกสุดท้ายครับทางที่3คือเป็นตัวเลือกที่เพิ่มเข้ามาใหม่ครับแล้วเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้แรงงานนอกระบบใกล้เคียงกับแรงงานในระบบมากขึ้นโดยให้ผู้ประกันตนจ่าย300 บาทนะครับรัฐจ่ายสมทบ150 บาทก็คือจ่ายครึ่งหนึ่งให้คุณ300บวก150ก็เท่ากับ450ครับได้รับสิทธิประโยชน์พื้นฐานคุ้มครอง5กรณีครับคือเงินทดแทนการขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วยเงินทดแทนการขาดรายได้เมื่อทุพพลภาพเงินค่าทำศพเงินบำเหน็จชราภาพและมีเงินสงเคราะห์บุตรเพิ่มมาครับ สิทธิประโยชน์ที่ได้รับครับก็การขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วยก็จะ กรณีเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลครับผู้ป่วยให้อยู่300 บาทต่อวันแต่ไม่เกิน90วันนะครับส่วนกรณีนอนโรงพยาบาลเนี่ยแต่แพทย์สั่งให้หยุดงานตั้งแต่3วันขึ้นไปจะได้รับชดเชยวันละ200บาทไม่เกิน90วันทั้งนี้กรณีผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกรวมกันเนี่ยไม่เกิน90วันต่อปีปฏิทินนะครับถ้าสังเกตครับอันนี้มันจะ90วันต่อปีปฏิทิน แต่อันนี้มันจะเป็น30วันนะครับผมของที่จ่ายถ้าจ่ายเยอะหน่อยอันนี้มันจะ30วันเมื่อกี้90วันจะเยอะกว่านะครับ แล้วก็เงินทดแทนการขาดรายได้เมื่อทุพพลภาพเนี่ย ที่ได้รับทดแทน500ถึง 1,000 ก็ต่อเดือนตลอดชีพโดยมีเงื่อนไขก็คือจ่ายเงินสมทบก็6เดือน นี่ก็คืออันนี้คือที่ผมบอกเลยครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือได้ 1,000 บาทนะครับ โอเค เหมือนกันเหมือนกับอันสิทธิ์แรกเลยนะครับผมว่า จ่ายครบกี่เดือนกี่เดือนนะครับเนี่ย36 เดือนอะไรได้ 1,000 อันนี้ก็เหมือนกัน จ่ายอันนี้คือสิทธิประโยชน์เท่ากันครับ ต่อไปนะฮะในส่วนของกรณีเสียชีวิตระหว่างทุพพลภาพได้รับค่าทำศพอันนี้จะได้มากกว่านั้นได้ 25,000 นะครับอันนี้70 บาท100 บาทได้ 25,000 อันนี้ได้ 50,000 บาทเมื่อจ่ายเงินสมทบมาแล้ว6 เดือนเนี่ยภายใน12 เดือนก่อนเดือนที่เสียชีวิตยกเว้นกรณีเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้ว1 เดือนภายใน6 เดือน ก่อนที่เดือนที่เสียชีวิตครับหมายเหตุครับการปรับเพิ่มค่าทำศพของผู้ประกันตนทางเลือกที่3จาก 40,000 บาทเนี่ยเป็น 50,000 บาทมีผลตั้งแต่10 กุมภาพันธ์นี้ก็คือ อัปเดตแล้วนะครับก็จาก 40,000 เนี่ยเขาให้เป็น 50,000 นะครับ ได้รับเงินบำเหน็จชราภาพนะซึ่งได้รับเมื่ออายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ลาออกจากผู้ประกันตนนะครับและลาออกจากการผู้ประกันตนก็คือคำนวณจากเงินที่ผู้ประกันตนและรัฐบาลจ่ายสมทบเพื่อชราภาพนะเดือน150 บาทคูณจำนวนเดือนที่ส่งเงินสมทบนะครับก็คูณ150 บาทคุณส่งสมทบมากี่เดือนก็คูณจำนวนเงินไปนะครับ แล้วก็กรณีจ่ายเงินสมทบครบ180 เดือนรับเงินก้อนอีก 10,000 บาทอันนี้ก็ได้สิทธิพิเศษนะครับสมมติจ่ายครบ180 เดือน180 เดือนนี้ก็ประมาณ15 ปีนะครับ ก็5 ปีเนี่ยก็คือ5 ปีคือ60 เดือนนะครับ6 2 2 6 6 3 18ก็15 ปีนะครับผู้ประกันตนเนี่ยสามารถจ่ายเงินสมทบเพิ่มได้ไม่เกิน 1,000 บาทต่อเดือนนะครับหากผู้ประกันตนเสียชีวิตก่อนอายุ 60 ปีบริบูรณ์ให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพแก่สามีภรรยาบิดามารดาหรือบุตรของผู้ประกันตน หรือบุคคลที่ผู้ประกันตนทำหนังสือระบุไว้ว่าให้มีสิทธิ์รับเงินบำเหน็จชราภาพในจำนวนเท่าๆกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับที่จะได้เพิ่มมาครับของจ่ายเงิน300นะครับ ได้รับเงินสงเคราะห์บุตรด้วยก็คือต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า24 เดือนภายใน36 เดือนนะครับในระหว่างการรับเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยหากเดือนใดไม่ได้ส่งเงินสมทบจะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์บุตรในเดือนนั้นครับได้เงินสงเคราะห์200 บาทต่อเดือนต่อบุตร1คนตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุไม่เกิน6 ปีบริบูรณ์สามารถใช้สิทธิ์ได้คราวละไม่เกิน2คนเช่นหากบุตรคนแรกอายุครบ6 ปีบริบูรณ์แล้วสามารถนำบุตรคนที่3รับเงิน สงเคราะห์บุตรแทนได้จนครบอายุ6 ปีบริบูรณ์ครับ ก็คือได้เงินสงเคราะห์บุตร200 บาทต่อเดือนเนี่ยตั้งแต่แรกเกิดนะครับจนถึง6 ปีนะครับก็คือช่วง0 ขวบจนถึง6 ขวบนะครับก็ยังขอได้ และก็ได้สูงสุดเนี่ยก็คือ ลูกก็คือที่คุณบุตรของคุณนะลูกของคุณก็คือ2คนนะครับส่วนถ้าเกิดคุณมีคนที่3แต่คนที่4อายุเกิน6 ปีแล้วคุณก็เอาคนที่3ที่เด็กกว่าสวมเข้าไปนะสวมสิทธิ์ก็จะได้เงินเหมือนเดิมครับ200 บาทต่อเดือนนะครับต่อคนด้วยนะ ทางนั้นเนี่ยมี2คนก็เท่ากับคุณได้400 บาทต่อ ต่อเดือนต่อ2คนนะครับก็คือคนหนึ่งได้200 2คนก็เป็น400นั่นเอง อันนี้ก็คือสรุปก็คือนี่ครับ จ่ายเงิน300บาทต่อเดือนและสมทบ150บาทต่อเดือนครับก็จะผู้ป่วยในก็300บาท แต่อันนี้ก็คือผู้ป่วยนอกเนี่ยคุณจะได้90วันจากอันอื่นจะได้30วันนะครับต่อปีนะ ทุพพลภาพเนี่ยรับเงินทดแทน500ถึง 1,000 บาทนี่เหมือนกันเสียชีวิตก็จะได้ 50,000 นะครับเพิ่มจากอันนั้น 25,000 เป็น 50,000 ชราภาพได้บำเหน็จ150คูณระยะเวลาที่คุณจ่ายเงินไปนะครับแล้วก็ได้รับเพิ่มอีก 10,000 บาทในกรณีที่คุณจ่ายครบ180 เดือนหรือ15 ปีนั่นเอง แล้วก็ออมเงินเพิ่มได้อีกไม่เกิน 1,000 บาทต่อเดือนนะครับเหมือนกันแล้วก็สงเคราะห์บุตรครับอันนี้ก็เจ๋งมากได้รับเงิน200 บาทต่อเดือนต่อบุตร1คนครับแล้วก็ใช้สิทธิ์ได้คราวละไม่เกิน2คนอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปนะครับและนี่คือผมอธิบายให้คุณเห็นภาพอย่างละเอียดทุกจุดนะครับ คุณลองตัดสินใจดูครับว่าไหนนะครับถ้าอยู่ที่กำลังทรัพย์ของคุณว่าเพียงพอหรือเปล่านะครับเรามาดูสรุปตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็คือมีให้เลือก3แบบนะครับ70 บาทต่อเดือน100 บาทต่อเดือน300 บาทต่อเดือนนะครับ ก็แล้วแต่คุณสะดวกครับ70 บาทต่อเดือนเนี่ยเขาก็จะไม่คุ้มครองเรื่องชราภาพแล้วก็สงเคราะห์บุตรนะครับ100 บาทเนี่ยก็จะคุ้มครองชราภาพแต่จะไม่สงเคราะห์บุตรส่วน300 บาทต่อเดือนคุณจะได้สงเคราะห์บุตรด้วยในกรณีที่คุณวางแผนจะมีบุตรหลายคนนะครับแนะนำนะครับถ้าเกิดคุณอยากจะมีบุตรหลายคน แบบมีลูกหลายคนนะครับนะ2คนขึ้นไปนะครับคุณก็สมัครใช้300เพราะว่าได้200 บาทเนี่ย เยอะเลยนะครับได้ถึง6ปีอ่ะก็คือตั้งแต่0ขวบถึง6ปี6ขวบนะครับส่วนถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณจะไม่มีลูกนะฮะ ก็อันนี้ครับอัน100 บาทผมว่ากำลังดีนะเพราะว่ามันมีได้ชราภาพด้วยนะครับแล้วก็สามารถเก็บสะสมเงินของคุณด้วยมีบำเหน็จให้คุณนะครับคือบำเหน็จนี่ก็คือคุณจ่ายไปเรื่อยครับตลอดครบสัญญาเขาก็ให้เงินก้อนคุณนะครับอันนี้ก็ได้รับเงินก้อนนะครับพร้อมออกผลด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณ70 บาทเนี่ยคุณจะไม่ได้รับสะสมบำเหน็จนะครับมันก็เสียโอกาสนะไหนๆคุณจะจ่ายระยะยาวแล้วแนะนำครับ อันนี้ผมแนะนำความคิดเห็นส่วนตัวนะคุณลองตัดสินใจดูเองนะครับแนะนำเป็นอันกลางนะครับอย่างน้อยก็คือ100 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะมีลูกแนะนำเป็น300นะครับลองตัดสินใจดูแล้วกันนะผมไม่เข้าไปแทรกแซงความคิดคุณนะลองตัดสินใจดูว่าอันไหนเหมาะสมกับตัวคุณณปัจจุบันเวลานี้นะครับเหมาะกับรายได้ของคุณการจ่ายไม่เดือดร้อนจนเกินไปแล้วก็ทำให้คุณสบายใจนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ มาอธิบายเรื่องม40 ในรายละเอียดทุกจุดแล้วนะครับยังไงมีข้อสงสัยอะไรพิมพ์เล่าให้ผมฟังใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ครับวันนี้คลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ